สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูไหลอ้อดิบด่างเหลืองนะคะ หรือว่าเป็นไข่อ่อนของอ้อดิบด่างเหลืองนะคะ ที่มุมเกษตรได้มาตอนที่เขาเป็นไหลเล็กๆ แล้วก็เขาเริ่มที่จะมีเขี้ยวนะคะ ถ้าใครที่อยากจะเห็นตอนที่มุมเกษตรได้รับมาก็สามารถที่จะคลิกตามลิงก์ที่มุมเกษตรแปะไว้ข้างบนได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้มุมเกษตรรับมา เอ่อได้ ยี่สิบแปด วันนะคะ ก็คือมุมเกษตรรับมาเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกรานะคะ เขาก็ได้ ยี่สิบแปด วัน แล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีใบออกมา สอง ใบแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเปิดให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ อ่ะนี่นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ พอดีเขาเป็นไข่อ่อนหรือว่าไหลเล็กๆนะคะ เขางอกออกมาเขาก็จะเป็นใบเล็กๆนะคะ เทียบกับเล็บมือของมุมเกษตรนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ นิดเดียวเองนะคะ ก็มุมเกษตรก็ต้องอนุบาลต่อแบบนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเอาเขาออก แล้วก็พยายามอย่าเปิดดูบ่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดดูบ่อยเนี่ยบางทีก็คือเขาก็มีโอกาสที่จะเน่าได้นะคะ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือว่าบางทีก็อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ก็เขาสามารถที่จะเน่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราพยายามอย่าเปิดดูบ่อยเนาะ แล้วก็ยิ่งช่วงที่เราอบเขายังไม่มีใบเนี่ยห้ามเปิดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดแล้วก็พลิกไปพลิกมาบางทีเนี่ยจะทำให้เขาเน่าไปเลยนะคะ ก็เขาอาจจะโตช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะโตได้เหมือนกันนะ ใครที่อยากจะลองซื้อมาลุ้นดูก็สามารถที่จะลุ้นได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้เขายังไม่มีด่างนะยังไม่มีด่าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลุ้นดูตอนเขาโตอีกนิดนึงว่าเขาจะมีด่างมาไหมนะคะ แต่โอกาสที่เขาจะเขียวล้วนก็มีเช่นกันนะคะ ก็ พาเพื่อนๆมาอัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆ หรือว่าหรือว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงอ้อดิบด่างนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นการเจริญเติบโตของเขาไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นมุมเกษตรจะต้องปิดเขาเหมือนเดิมนะ จะต้องปิดเขาอบเขาไว้เหมือนเดิม อยู่ในนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็เอาวางเขาไว้นิ่งๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จนกว่าเขาจะโตขึ้นหรือว่าเอ่อเขาจะชนชนฝานะคะ มุมเกษตรถึงจะเปิดเขาออกนะคะ แล้วก็จะพยายามเลี้ยงระบบเปิดต่อไปนะคะ จริงๆถ้า เราจะเปิดแล้วก็ให้เขาอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าถ้ากลัวว่าเขาจะไม่รอดเราก็ปิดไว้ก่อนนะคะ ส่วนตัวมุมเกษตรก็จะปิดไว้ก่อนเช่นกันนะคะ ปิดไว้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์ตอนที่มุมเกษตรรับมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แปะเอาไว้ใต้เอ่อหลังหลังหลังจากจบคลิปนี้นะคะ ก็จะแปะเอาไว้นะ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ตอนที่มุมเกษตรรับมาว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะคะทำไมเขาถึงต้นเล็กขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ตอนแรกก็คิดว่ากลัวเขาเน่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็รอดแล้ว ถือว่ารอดแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวถ้าเราไม่ทำเขากระทบกระเทือนเขาน่าจะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตจนเป็นแม่พันธุ์ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ